อายมาทีไรอะของกูเสียทุกทีเข้าตรงไหนอะ
สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาทดสอบแม่ยายนะครับ ทุกคนตอนเราจะให้เด็กๆนะครับ เป็นคนซัดต้นมะกอกเอ้ยต้นกล้วยนะครับ ว่าแม่ยายเขาจะหันมาไหมอันนี้จริงๆนะไม่ได้เตรียม
ครับ
กล้าเตะมะกอแม่ยายพี่ปะ
กล้าครับ
แล้วมึงว่ามึงเตะปั๊บปั๊บปั๊บแล้วแม่พี่แกก็จะหันมาไง
ไม่น่าหัน
ไม่น่าหันนะพี่
ไม่น่าหันเพราะไม่ได้ยิน
ใช่
ลองดูดิอ่ะกี่ทีขาดอ่ะเนี่ยแม่ยายอยู่ตรงนู้นแม่ยายอยู่นู้นเอาเดี๋ยวนะเอออันนี้เตะเอาเลยเออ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 ไอ้นี่ว่าเออเออเอาเลยนี่ว่าเออเออเอาอีกเออกี่ทีเออเออเออเอาเออเออเอาเออเออกี่ทีครับกี่ทีครับเอาเออเออล้มแล้วเออเอาเลย
อะไรอะเทวเสียงอะไรกัน
ฮะ
เสียงอะไรกัน
ให้เด็กๆมาซ้อมเตะต้นกล้วย เนี่ยโค่นโค่นอยู่เนี่ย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 
พวกมึงนี่เนาะต้นกล้วยแล้วมันโตแล้วไปนั่นมาทำใหม่อ่ะฮะกูเนี่ยไม่อยากจะให้เข้าสวนแล้วพวกมึงอ่ะอายมาทีไรอะของกูเสียทุกทีเข้าตรงไหนอะมันก็จะมีเครือแล้วนะจะไปทำมันทำไมอะโอ้โหเออว่างงานกันจริงเนาะพวกมึงเนี่ยจริง
ครับทุกคนแม่ยายผมไม่ด่าไม่ว่าอะไรเลย ไม่ว่าสักคำ
ๆรู้จะหาคำอะไร
ไม่ว่าสักคำ
เนี่ย
ไม่ว่าสักคำ
ต้นไม่มะกอกับอะไรตาอะไรก็ต้องนั่นนั่นนี่กลัวอีกแล้วทำก็ไม่ช่วยทำมานี่ก็ลองกูหมด